เท่าที่ทราบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการ เนี่ยจะเป็นการแขวนคอส่วนใหญ่
ใช่ครับ ผู้ปลิดชีวิตตัวเองที่เนี่ยหลักสิบ
อืม
จนมากที่สุดเนี่ยเพิ่มไปแตะหลักร้อยในปี สองพันสาม
ตามตำนานสัปดาห์นี้ครับผมมาประเทศญี่ปุ่นครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าอาโอกิงาฮาระหรือที่เขาเรียกกันว่าป่าแห่งความตายคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานมีโอกาสเดินทางมาเราจะมาดูว่าในป่านี้นะครับเขาบอกว่าเป็นอันดับสองของคนที่มาปลิดชีพตัวเองในการ เองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงตามตำนานครับสัปดาห์นี้
อาโอกิงาฮาระหรือที่แปลตรงตัวว่าทุ่งต้นไม้สีฟ้าเกิดจากการระเบิดตัวของภูเขาไฟฟูจิครั้งใหญ่ในปีคริสตศักราช แปดร้อยหกสิบสี่ ลาวาเย็นตัวจึงเกิดเป็นหินแข็งและในเวลาหลายร้อยปีต่อมาที่แห่งนี้จึงเกิดเป็นป่าทึบปกคลุมด้วยต้นไม้หนาแน่น
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราทั้งคู่เดินเข้ามาสักระยะหนึ่งนะ
เราออกนอกเส้นทางด้วยเพราะเราอยากจะมาเจาะจริงๆว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไงซึ่ง
อืม จริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้เส้นทางที่พี่เป้บอกนะที่เราออกนอกเส้นทางเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวหิมะเขากลบทางหมดเลย
ครับ
บางช่วงก็อาจจะมีออกเส้นทางไปบ้างแล้วก็กลับมาเพราะพื้นทุกคนครับเป็นพื้นขาวหมดเลยฮะ
อือฮึ
และวันนี้ทางรายการตามตำนานจะพาทุกคนไปล้วงลึกถึงที่มาป่าอาโอกิงาฮาระว่าทำไมป่าแห่งนี้ถึงขึ้นชื่อว่ามีคนมาปลิดชีพเยอะที่สุดและเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เขาเล่ากันว่าน่ากลัวและไม่มีใครอยากเข้ามาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรลองรับชมกันต่อได้เลยครับ
และในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ฮะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเขาผลิตมาเรื่องของการทารุณยฆาตหรือการ ฉบับสมบูรณ์
ครับ
และหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นสถานที่แห่งนี้แหละครับที่เขาบอกว่าให้มา
ใช่ครับ
กันพอคุณอ่านเสร็จปุ๊บช่วงท้ายเนี่ยเขาก็จะมาสรุปให้ฟังว่ามันเป็นค่านิยมที่ผิดแต่เผอิญว่ามีคนญี่ปุ่นบางประเภทบางกลุ่มที่อ่านแล้วอินกับตรงนั้น
ครับ อืม แล้วก็ตีความหมายไปอีกแบบ
ก็เลย ตีความหมายผิดก็เลยมา
แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนหน้าที่จะมีการทำหนังสือการฉบับสมบูรณ์เขาว่ากันว่าในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มีคนมาจบชีวิตในป่าแห่งนี้เยอะมากผิดปกติและสังเกตได้ว่าผู้หญิงที่มาจบชีวิตมักจะถือนิยายเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่านามิโนะโทหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหอคอยแห่งคลื่นเขียนโดยมัตสึโมโตะเซโจโดยเนื้อหาในเรื่องเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักของชายหญิงคู่หนึ่งที่ได้ตกลงแต่งงานกันแต่มีช่วงหนึ่งที่หญิงได้หายตัวไปในทะเลแห่งต้นไม้หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าป่าอาโอกิงาฮาระและสิ่งหนึ่งที่ทำให้ป่าแห่งนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันกว้างเริ่มต้นจากปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มีการตีพิมพ์หนังสือที่มีชื่อว่า ฉบับสมบูรณ์ซึ่งภายในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้พูดถึงการของป่าแห่งนี้อีกด้วยโดยเจตนาของผู้ตีพิมพ์ต้องการให้ผู้ที่ต้องการจบชีวิตได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งจึงทำให้อัตราการจบชีวิตในปีนั้นลดลงแต่ก็ยังมีผู้ที่มาจบชีวิตพร้อมทั้งถือหนังสือเล่มนี้มาจบชีวิตด้วยเช่นกัน
จากสถิติอะครับโกบอยตั้งแต่ย้อนหลังไป ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยผู้ปลิดชีวิตตัวเองที่เนี่ยหลักสิบ
อืม
จนมากที่สุดเนี่ยเพิ่มไปแตะหลักร้อยในปี สองพันสาม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็เลิกประกาศตัวเลขสถิติ
อืม อืม
เพราะเขาคิดว่าบางคนอย่างที่บอกครับถ้าไปตีความหมายผิดๆเป็นแรงจูงใจว่าแบบคนที่คิดสั้นหรือจะปลิดชีวิตตัวเองอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะดึงดูดมาที่นี่เพื่อทำตัวเลขหรืออะไรอันนี้ก็สุดแล้วแต่
อืม อืม อืม
ชาวบ้านในอดีตเชื่อว่าวิญญาณที่โดยทุกทรมานยังวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้โดยมีการเล่าว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประกอบพิธีอุบาสุเทะคือการนำผู้สูงอายุไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าให้ตายเองเมื่อครอบครัวไม่มีปัญญาเลี้ยงดูจึงทำให้ผู้คนเชื่อกันว่าอาโอกิงาฮาระแห่งนี้เต็มไปด้วยวิญญาณเร่ร่อนแล้วมีพลังงานลึกลับปัจจุบันป่าแห่งนี้จึงเป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นที่คิดจะมาปลิดชีวิตตัวเองเป็นอันดับต้นของประเทศโดยเฉพาะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาแม้รัฐบาลญี่ปุ่นจะพยายามควบคุมทั้งติดป้ายเตือนและให้ความรู้ทำความเข้าใจเตือนให้คิดถึงครอบครัวแต่ในทุกๆปีก็ยังมีผู้คนที่ยังฝ่าฝืนคำเตือนนี้อยู่
ในส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจัง และเป็นคนที่เก็บอารมณ์ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดอาการเครียดสะสม จากเท่าที่ดูมาในในในสมัยก่อนหรือว่าถ้าย้อนประวัติเนี่ยมันมีเรื่องของฮาราคิรีใช่ไหมนินจา แล้วก็การ ในการที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องปลิดชีพตัวเอง โดยเฉพาะการคว้านท้องหรืออะไรต่างๆ น้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนๆที่เป็นพรรคพวกโกบอยนะครับ เป็น เอฟ ซี ผม ผมที่ข้อดีของผมอย่างหนึ่งคือว่าต่อให้ผมจะเลวร้ายขนาดไหนบ้านผมเคยล้มละลายเนาะหรือตัวผมเองก็ถือถือว่าแย่เป็นจุดต่ำสุดของชีวิต ผมไม่เคยคิด คนเรามันเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตก็ทำให้มันดีที่สุด นะครับ ให้มันรู้ไป สุดท้ายมันไม่เคยมีอะไรที่มันต่ำสุดหรอก การตกไปแล้วอ่ะ ชีวิตกราฟชีวิตตกไปแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกฮะมันไม่ใช่แบบว่าชีวิตมันจะต้อง แย่เสมอไป เชื่อผมเถอะ ถึงเวลาทางเลือกแล้วครับคือตรงนี้เราต้องไปไหนครับ
ถ้าผม
มันมีให้ไปไหนบ้าง
คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะไป lake ครับที่ lake ที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดฟูจิเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว
คุณผู้ชมครับต้องบอกกันว่าตอนเนี้ยที่เราเดินเนี่ยปกติแล้วนะ มันจะไม่ได้มีหิมะ
ครับ
แล้วเราต้องฝ่าหิมะไปอย่างเนี้ยมันทำให้มันเหนื่อยขึ้นอีกอย่าง
อือฮึ
แล้วตัวอากาศค่อนข้างที่จะแบบเบาบางนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนแนะนำหลายคนเลย
ครับ
บอกว่าให้เดินช้าๆแล้วพูดน้อยๆนะฮะไปกันต่อดีกว่า
ครับ ไปครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่แคร์นะครับพี่แคร์เนี่ยเป็นไกด์ที่เคยพาคนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่น
นะคะ
ทีนี้มันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าของที่นี่พี่แคร์เขาบอกว่าป่าแห่งความตายที่เนี่ยเออโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่นิยมมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการผูกคอ
อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยทำงานเขาค่อนข้างจะซีเรียสมากนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นภาวะเครียดนะคะอาจจะมีกันทุกคนเนาะบางทีอะเขาจะหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเลือกที่จะทำอะไรที่ไม่ควรจะทำค่ะ
อืม อืม จริงๆแล้วอ่ะที่ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย คนญี่ปุ่นโดยหลังๆเนี่ยการ เขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้ามากกว่าการ กระโดดตัวเองไป
เคสนั้นก็มีนะคะก็จะมีที่เคยได้ยินมานะคะ
ในรถไฟฟ้า อ่าฮะ
เขาจะไปตรงที่รถไฟฟ้าที่วิ่งเร็วๆสายที่วิ่งเร็วๆเวลารถไฟจะมาเขาก็ทิ้งตัวลงไปเลย มันแบบไม่เจ็บไม่เจ็บปวด
เขาคิดเขาคิดว่านะ
ครับก็คือ
มันมันไวด้วยเนาะ
มันไวปุ๊บก็ตัดไปเลยแต่ว่าที่หลังๆเขาไม่ค่อยทำกันเพราะว่ามันจะมีกฎหมายว่าถ้าใครไปทำแล้วจะเสียค่าปรับก็คือญาติพี่น้องอ่ะต้องจ่ายค่าปรับเพราะว่ามันทั้งเสียเวลาทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับ
อื
คนหลังๆคนก็เลยไม่ค่อยนิยม
ม
จากสถิติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า การ บนรางรถไฟของประเทศญี่ปุ่นที่มีการ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการทั้งหมดในญี่ปุ่น ซึ่งมีผู้เสียชีวิตรวมประมาณ สามหมื่นสามพันสี่สิบแปด คน โดยรายงานระบุว่ามักเกิดเหตุการณ์ช่วงกลางวันมากกว่ากลางคืน และมักเกิดเหตุหลังจากสภาพอากาศทึมและฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะส่งผลกับอารมณ์และสภาวะจิตใจ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้มีผู้เสียชีวิตรวม สองหมื่นสองร้อยหกสิบแปด ราย อัตราการ ตอน หนึ่งแสน คนคิดเป็น สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนเหตุการณ์บนรางรถไฟประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพัน รายนั่นเองครับ
นะคะ
การดำรงชีวิตของเขาเป็นยังไง
ก็คือคนญี่ปุ่นนี่คะส่วนมากจะทำงาน ปีหนึ่งเขาจะมีเวลาพักจริงๆที่สามารถแบบไปเที่ยวต่างประเทศได้หรือเป็น Long Holiday ที่ยาวๆจริงก็จะมีเป็นอ่าช่วง Golden Week นะคะ
ครับ
ก็ประมาณช่วงเดือนสี่นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นโอบงนะคะโอบงยาสุมินะคะช่วงนี้
อืม อืม
period สอง สอง period นี้แล้วก็ปีใหม่ด้วยนะคะที่ค่อนข้างจะยาว
ครับ
แล้วคนญี่ปุ่นก็จะกลับต่างจังหวัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อา อาๆๆๆ
ก็จะค่อนข้างจะทั้งปีนี่คือจะทำงานค่อนข้างเยอะ
แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าป่าแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็คือถ้ำลมฟุกาคุเป็นทางไหลของลาวาที่ใหญ่ที่สุดในป่าผนังส่วนใหญ่เกิดจากหินบะซอลต์และมีอากาศไหลเวียนภายในเพียงพอต่อการเดินเที่ยวและอีกหนึ่งถ้ำนั่นก็คือถ้ำน้ำแข็งนารุสวะที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ตลอดทั้งปีวันนี้ทางรายการได้มีโอกาสเข้าชมความสวยงามภายในถ้ำลมฟุกาคุท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็นและความสวยงามที่มีหิมะปกคลุมไปทั้งป่าและภูเขา สื่อให้เห็นว่าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวยังมีที่ท่องเที่ยวเยี่ยมชมศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่เชื่อมต่อถ้ำทั้งสองแห่งท่ามกลางความลึกลับแห่งท้องทะเลแห่งต้นไม้
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เรามาถึงปากทาง
ปากทางเข้าถ้ำครับ
ครับผมแล้วก็เราต้องซื้อ
ซื้อตั๋วครับ
ครับราคาที่คุณซื้อมาเท่าไหร่เมื่อกี้
สามร้อยห้าสิบ เยนครับ
จริงๆเขามีสองถ้ำ
จะมีสองถ้ำมันจะมี Ice Cave ครับแล้วกับ Wild Cave อันนี้เราไปแค่
อืม
Wild Cave อันเดียวครับ
ทำไมเราเลือกแค่ไปแค่ถ้ำเดียว
Ice Cave มันจะเป็นเหมือนโชว์น้ำแข็งแกะสลักอะไรเงี้ยครับโกเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมาเยอะแล้วเราพาไปที่มันเป็นตำนานเป็นไฮไลท์ใช่ครับ
อ่า ใช่ ไฮไลท์ดีกว่า อืม คุณผู้ชมครับด้านหลังเรานะก็จะเป็นเหมือนหินย้อยที่มีน้ำหยดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ก็คือใช้เวลานานกว่าที่จะได้ก้อนใหญ่ขนาดนี้ครับโก
คุณสังเกตดูนะครับบริเวณพื้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับฐานน้ำ
เป็นทานน้ำครับ
แล้วก็จะเป็นแบบน้ำที่ว่าเซาะเซาะต่างๆเนี่ยมันก็ดูสวยเป็นแบบนะพี่เป้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับเรื่องศีรษะ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของการลื่นเพราะเมื่อกี้ทีมงานลื่นกันเยอะมาก
คือเราเข้ามาเป็นถ้ำต้องมุดเข้ามาครับ
อืม
ย่อๆเข้ามาครับ
เนาะ เรามาจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เขาเลี้ยงตัว
ตัวหนอนไหมอะครับ
หนอนไหมหรือตัวผีเสื้อ
อ่าที่ทำทำ silk อะครับอ่าฮะไอตัวไหมเนี่ยครับในยุคตั้งแต่สมัยเมจิ era ก็คือสมัยยุคเมจิอะครับในการทำไหมเนี่ยคือมันจะทำได้แค่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพราะไหมเนี่ยมันต้องอยู่ในอากาศที่หนาวแล้วก็จะมาเป็นผีเสื้อหรือเป็นไหมให้เราได้เนี่ยในช่วงหน้าร้อน
อืม
เนี่ยครับแล้วก็ด้วยเทคนิคตั้งแต่สมัยอดีต
ครับ
เขาก็จะหาที่เก็บในถ้ำหรือที่มันควบคุมอุณหภูมิต่อให้หน้าร้อนในนี้มันก็ยังเย็นกว่าอุณหภูมิข้างนอกอยู่ดีครับกลายเป็นว่าเขาสามารถทำได้กลายเป็นจากปีละ
อืม อืม
หนึ่งถึงสอง รอบเนี่ยกลายเป็นถึงสี่รอบเลยทีเดียวครับ อย่างที่โกทราบนะครับฟูจิเนี่ยระเบิดครั้งสุดท้ายเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว
โอ้
อ่าหลังจากระเบิดเสร็จเนี่ยนะครับอย่างถ้ำตัวเนี้ยที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันมาจากการปะทุ
เออ
ของภูเขาไฟฟูจิ
เพราะฉะนั้นหินที่เนี่ยเป็นหินหินลาวานะ
ใช่ ลาวาครับถ้ำนี้เป็นหนึ่งในสี่ร้อยถ้ำที่เกิดจากการปะทุครั้งที่แล้ว
ครับ เดี๋ยวนะ จากการปะทุครั้งที่แล้วมีถ้ำผุดใหม่สี่ร้อยถ้ำ
ใช่ ใช่ครับ ทะเลสาบเล็กๆอะไรต่างๆนานาคือมันเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไปหมดอันนี้เป็นหนึ่งในสี่ร้อยถ้ำที่เป็นที่นิยมแล้วก็ปลอดภัยที่จะเข้ามาชม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทั้งนี้ทางรายการขอไว้อาลัยให้กับทุกวิญญาณผู้วายชนการที่มนุษย์ได้เกิดมามีชีวิตถือว่าเป็นพรที่ฟ้ามอบให้เพื่อให้เราได้มีลมหายใจได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แม้ว่าโลกใบนี้อาจจะไม่ได้ใจดีกับทุกคนยังไงก็แล้วแต่ทางรายการขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆเราเชื่อเสมอว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอหวังว่าเราจะได้เจอสายรุ้งในวันพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดี